สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราก็มีเรื่องราวสุดระทึกขวัญที่เกิดขึ้นอีกแล้ว โดยมันก็เป็นเรื่องราวของสตรีมเมอร์ชาวแอฟริกาใต้ ที่โชคร้ายเจอโจรปล้นบ้าน ในระหว่างที่กำลังสตรีมเกม Warzone อยู่กับครอบครัว อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้กัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะมีที่มาที่ไปอย่างไร และพวกเขาปลอดภัยหรือไม่ เรามาชมไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ กับคลิปตัวนี้ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โดยมันก็มีอยู่หลายหนที่สตรีมเมอร์หลาย ๆ คนนั้นจะต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ในระหว่างที่ทำการสตรีม และแน่นอนว่ามันก็มักจะสร้างความตกตะลึงให้กับเหล่าสตรีมเมอร์ในการที่จะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แต่มันก็คงจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ถ้าหากจะต้องเจอกับเหตุการณ์อาชญากรรมชนิดที่แบบเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตากลางสตรีมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองล่ะครับ กับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่า Miss Bandit ซึ่งในระหว่างที่เกิดเหตุนั้น เธอกำลังเล่นเกม Call of Duty Warzone อยู่กับครอบครัวของเธอ ตามประสาสตรีมเมอร์ทั่วๆไป แต่มันก็ได้มีชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาบุกบ้านของเธอเข้าให้ และหลังจากที่บุกเข้ามาในบ้านของสตรีมเมอร์สาวได้สำเร็จ กลุ่มคนร้ายก็ได้บอกให้ทางสตรีมเมอร์สาว และก็สามีของเธอหมอบลงกับพื้น ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่รู้ว่าโจรรู้ตัวหรือไม่ แต่มันก็ได้ถูกบันทึก และก็ไลฟ์สตรีมอยู่ด้วย เพราะว่าตัวของเธอไม่ได้มีการปิดกล้อง และเหตุการณ์สุดระทึกขวัญนี้จะเป็นอย่างไร เราลองไปชมกันดีกว่าครับ
Yes, yes. Yes, we are down, we are down, we are down.
I got a little bit of boneyard again.
We are down.
Hey, you guys on a train, okay?
Please don't close the door. Don't close the door.
He's bandit, I'm on my way.
Rooftop.
You can take anything, please.
Roof of the train, roof of the train.
You won't have
Try and fight each other.
Thank you.
As long as you
We will, we promise. The kids, please.
Okay. It's okay. It's okay.
The guys are hiding on the train.
Thank you, sir. Take, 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 take.
Okay.
I know, I know, I know.
Let's get this now.
Take anything, please.
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เราก็จะเห็นได้เลยว่า ตัวของคนร้ายได้ทำการมัดผู้เสียหาย ด้วยเชือกผูกรองเท้า ก่อนจะทำการขโมยของต่างๆในบ้าน จากในคลิปคนร้ายได้หยิบนาฬิกาไป 2 เรือน โทรศัพท์ 2 เครื่อง และก็กุญแจรถ และจากคำให้การของมิสแบนดิตเธอก็ให้การว่า ในตอนนั้นเธอรู้สึกว่าเหมือนมีใครมาถอดหูฟังของเธอออกไป เธอจึงตัดสินใจหันไปดู แล้วก็พบเป็นชายแปลกหน้า 3 คนด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในคนร้ายมีอาวุธปืนอยู่ด้วย พวกเขาบอกเราว่าให้นอนลงกับพื้นและอย่าส่งเสียงดัง ซึ่งลูกๆของเธอนั้นต่างก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เธอยังให้การเพิ่มเติมอีกว่า สามีของเธอนั้นถูกมัดแขนและก็ขา ก่อนที่ถูกคลุมหัว และหลังจากที่เธอถูกปล้นแล้วนั้น เธอก็กลับมาดูทรัพย์สินของตัวเองก็พบว่า นอกจากนาฬิกา โทรศัพท์ และก็รถยนต์ของเธอที่ถูกเอาไปนั้น ยังมีทีวี โน้ตบุ๊ก และก็อื่นอีกด้วย โชคดีที่ว่าตอนที่กำลังถูกปล้นอยู่นั้น สามีของเธอกำลังเล่นเกมอยู่กับเพื่อนบ้านของเขาพอดี นั่นจึงทำให้เพื่อนบ้านได้บุกเข้าไปยังบ้านของสตรีมเมอร์สาว เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่ทำการแจ้งตำรวจ และในระหว่างนั้นก็ได้ช่วยสามีของสตรีมเมอร์สาวด้วย หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็ได้ให้การกับตำรวจเพิ่มเติม รวมไปถึงให้ดูกล้องวงจรปิดอีกด้วย ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังทำการสืบสวนสอบสวนต่อไปว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรกันแน่ และคาดว่าน่าจะจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้ในไม่ช้า แต่อย่างไรก็ดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่ระทึกขวัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของสตรีมเมอร์สาวคนนี้ และยังเป็นอุทาหรณ์อีกด้วยว่า ให้พวกเราระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ เวลาอยู่ในบ้านก็อย่าลืมล็อกประตูกันให้ดีล่ะ ส่วนในเรื่องนี้นั้นเราก็ได้แต่ภาวนาว่าให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามารถตามจับคนร้าย และนำสิ่งของที่พวกเขาขโมยไปกลับมาได้ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เองเนี่ยก็เป็นข่าวของเราในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง และหากเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ลืมช่วยกดไลค์ Subscribe และก็ที่สำคัญกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ